นักแสดงข้างๆปุ้มเลยนะคะ เจ้าบ่าวเจ้าสาวเชิญทางนี้เลยค่ะ เจ้าบ่าวเชิญทางนี้เลยค่ะ งานแต่งของเราจะอลังการมากจะ Amazing นิดนึง เจ้าบ่าวคนเดียวดูธรรมดาไปปุ้มก็เลยให้มีเจ้าสาวสองคน ค่ะ เจ้าบ่าวแนะนำตัวไหมคะ ดีใจไหมคะวันนี้ เจ้าบ่าวของเราก็คือพี่คมกฤษกิจสุทัศน์นะคะ จะรับบทบาทเป็นเจ้าบ่าวงานนี้ค่ะ เจ้าสาวคนที่หนึ่งอันนี้จับฉลากมาแล้วใช่ไหมคะจับฉลากแล้วนะคะ คนที่หนึ่งนะคะคุณอาพรสุขผลแก้วหรือพี่พรนะคะอันนี้คือเจ้าสาวคนที่หนึ่งของเรานะคะ ส่วนฝั่งนั้นคือพี่จิตจำนงแต่งสถิตพี่แอนนะคะ เจ้าสาวคนที่สองนะคะ และญาติผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าสาวนะคะคุณป้าวันดีคุณป้าจงดีบัวแก้วนะคะอันนี้คือญาติผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าสาว และญาติผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าบ่าวนะคะ คุณพิชยานนท์ทองสุขค่ะ ประธานในพิธีงานแต่งนะคะคุณสุภมงคลแต่งสถิตนะคะ และเพื่อนเจ้าบ่าวอีกสองท่านนะคะคนแรกพี่สายใจม่วงแก้วค่ะ คนที่สองนะคะ คุณนันทนยานะคะ นิกรธานีค่ะ ส่วนปุ้มนะคะรับบทบาทเป็นพิธีกรนะคะประจำงานแต่งในวันนี้ขอเสียงปรบมือดังๆขอกำลังใจหน่อยค่ะ
เจ้าบ่าวไม่ยิ้มเลย
กราบสวัสดีท่านประธานและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะก็บรรยากาศเข้าสู่การงานแต่งนะคะอบอวลไปด้วยความรักและก็ความตื่นเต้นของแขกผู้มีเกียรติเรียกได้เลยนะคะว่างานแต่งเนี้ยเป็นงานแต่งระดับจังหวัดเชียวนะคะไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนทุกคนตื่นเต้นและจับตามองมากและเป็นข่าวดังไหนใครได้ข่าวไหมคะว่าวันนี้งานแต่งของที่นี่จะไม่เหมือนใคร อุ้ยช่วยหนูยกมือหน่อยค่ะ ค่ะก็รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะคะดิฉันหฤทัยชนกช่างเสียงเจ้าหน้าที่สหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนบ้านพุตะเคียนที่ได้รับเกียรติมาเป็นพิธีกรงานแต่งในครั้งนี้นะคะซึ่งฝ่ายเจ้าบ่าวก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลนะคะทำงานสหกรณ์ร่วมกันเป็นรุ่นพี่ที่น่ารักมากและฝ่ายเจ้าสาวก็เหมือนกันค่ะสนิทสนิทมากจริงๆนะคะเจ้าบ่าวของเราวันนี้หล่อมากเจ้าสาวก็สวยมากนะคะ รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งและก็มีความสุขร่วมกับพี่ๆทั้งคู่หรือทั้งพี่ดีทั้งหมดนะคะ ค่ะเจ้าบ่าวของเรานะคะคุณคมกฤษจิตอุทัศน์และเจ้าสาวพี่อาภรณ์บุตรผลแก้วนะคะคุณจิตจำนองแสงประสิทธิ์ต้นเลิกข้างใต้สวยงามตามข้างหลังนี้นะคะโอกาสต่อไปนะคะก่อนที่เราจะได้ร่วมสนุกกันต่อขอเชิญเจ้าบ่าวเจ้าสาวขึ้นสู่เวทีเพื่อเป็นเกียรติกับแขกในงานค่ะ คือมันมีโมเมนต์หนึ่งว่า เจ้าบ่าวเกรงไหมคะ ตอนนี้ก็คือว่าเจ้าบ่าวกำลังคิดอะไรอยู่แต่หนูไม่รู้นะแต่ว่าทักทายแขกผู้มีเกียรติดีกว่า ค่ะก็นี่นะคะเจ้าบ่าวเจ้าสาวสวยงามมากและหน้าตามีความสุขมากรวมทั้งแขกที่มาในงานทุกท่านด้วยนะคะโอกาสต่อไปนะคะขอเชิญญาติผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าสาวนะคะขึ้นมากล่าวอวยพรเพื่อเป็นเกียรติกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะขอเชิญคุณป้าจงดีบัวแก้วค่ะญาติฝ่ายเจ้าสาวขึ้นกล่าวอวยพรในวันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ เรียนท่านประธานแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ดิฉันเป็นตัวแทนของฝ่ายเจ้าสาวค่ะเป็นญาติของฝ่ายเจ้าสาว ได้รับเกียรติจาก ได้รับเกียรติจากเจ้าสาวนะคะฝ่ายจากงานวันนี้นะคะให้มากล่าวคำอวยพร ให้หลานในงานมงคลสมรส ระหว่างหลานกฤษแล้วก็หลานแอลแล้วก็หลานพรนี่นะคะ วันนี้ขออวยพรให้มีความสุข แล้วก็มีความเจริญอยู่กันรักกันไปนานๆนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณป้ามากเลยนะคะโอกาสต่อไปนะคะขอเชิญญาติผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าบ่าวนะคะขึ้นมากล่าวอวยพรให้กับคู่บ่าวสาววันนี้นะคะ คุณพิชาพรทองสุขค่ะ
เรียนท่านประธานนะคะแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ได้รับเชิญมาร่วมในงานมงคลสมรสครั้งนี้นะคะและรู้สึกปลาบปลื้มยินดีเป็นอย่างมากเลยนะคะแทนหลานชายนะคะที่ แต่งงานครั้งเดียวได้โชคสองชั้นนะคะ ดิฉันได้เห็นความรักของหลานคมกรินะคะมาตั้งแต่เริ่มต้นเห็นความรักความเอาใจใส่นะคะของหลานทั้งสองทั้งสาม นะคะไม่ ในปัจจุบันนี้ก็เป็นเรื่องยากนะคะที่จะประคับประคอง ความรักให้เดินมาจนถึงวันนี้นะคะอยากจะบอกหลานทั้งสามนะคะว่าการแต่งงานวันนี้เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นนะคะ อยากจะให้ หลานทั้งสามเนี่ย มีสติ นะคะในการครองรักดิฉันก็ถือโอกาสในวันนี้อวยพรให้หลานทั้งสามมีความสุขนะคะดิฉันมั่นใจว่าหลานของดิฉันเนี่ยจะสามารถทำให้ครอบครัวมีความสุขและก็เจริญก้าวหน้าที่สำคัญ ขอให้มีหลานตัวน้อยๆนะคะ มาเป็นโซ่คล้องใจนะคะ ในวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอขอบคุณแขก ญาติผู้ใหญ่ฝ่าย เจ้าสาวและเจ้าบ่าวเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ให้เกียรติขึ้นมากล่าวอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวในวันนี้นะคะกล่าวต่อไปนะคะจะเป็น เพื่อนสนิทนะคะฝ่ายเจ้าสาวนะคะขอเชิญคุณสายใจม่วงแก้วนะคะขึ้นมากล่าวอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวในวันนี้ค่ะ
สวัสดีท่านประธานและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ วันนี้ ดิฉันมีความรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งแล้วก็ ขออิจฉาเจ้าบ่าวแทนหนุ่มๆนะคะว่าใครอิจฉาเจ้าบ่าวบ้างขอเสียงดังๆเลยค่ะ เพราะว่า ถ้าไม่อิจฉาก็สงสัยจะ ต้องกลับไปคิดแล้วค่ะว่าความรู้สึกส่วนนั้นไปไหนนะคะเพราะว่าเจ้าสาวของเราที่เป็นเพื่อนของดิฉันเนี่ยน่ารักทั้งสองคนนะคะและงานนี้สงสัยเจ้าบ่าวของเราคงจะอ้วนท้วนสมบูรณ์นะคะเพราะว่ามีคุณแม่บ้านถึงสองคน รับรองค่ะว่าเจ้าสาวสวยทั้งคู่ค่ะและน่ารักมาก เพราะว่าเราเป็นเพื่อนสนิทกันเราก็มีความใกล้ชิดกันมานานนะคะ งานนี้ขออวยพรให้เพื่อนๆทั้งสาม มีความสุขขอให้มีความรักมีความเข้าใจซึ่งกันและกันและก็อย่าลืมมีตัวน้อยๆมาให้เพื่อนๆอิจฉากันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะและท่านต่อไปนะคะขอเชิญเพื่อนสนิทฝ่ายเจ้าบ่าวนะคะคุณนันทนายา นันทนายาขอโทษค่ะคุณนันทนายานิกรรัฐานนท์ค่ะขึ้นมากล่าวอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะท่านพิธีกร ค่ะเรียนท่านประธาน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน วันนี้ดิฉันมีเกียรติมี ความภูมิใจเป็นอย่างมากที่ได้ รับเกียรติมาอวยพร เพื่อน
ในงานมงคลสมรสในวันนี้นะคะ จริงๆแล้ว เพื่อนทั้งสามคนนี้เป็นเพื่อนสนิทของดิฉันทั้งสามคนเลย แต่ว่าที่สนิทที่สุดก็คือเจ้าบ่าวนะคะ เจ้าบ่าวนี่เป็นคนดี มีน้ำใจ มีอัธยาศัยดี อารมณ์ร่าเริง สดใส เผื่อแผ่เพื่อนๆทุกคนนะคะ เป็นคนมีน้ำใจค่ะ ในการครองรักครองเรือนกันนะคะ ทุกคนต้องอาศัยความเข้าใจปรองดองสามัคคีกลมเกลียวเข้าใจซึ่งกันและกันและให้อภัยซึ่งกันและกันค่ะ สุดท้ายนี้ ดิฉันขออวยพรให้คู่บ่าวสาวครองรักครองเรือนกันราบรื่นสดชื่นตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะและโอกาสต่อไปนะคะขอเชิญประธานในพิธีนะคะขึ้นมาเป็นเกียรติกล่าวอวยพรให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวและก็กล่าวขอบคุณแขกในงานนะคะขอเชิญคุณสุภมงคลแต่งประสิทธิ์นะคะนายกสมาคมครูอำเภอสวีค่ะ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน คุณพ่อคุณแม่ของฝ่ายเจ้าบ่าวและก็เจ้าสาว รวมทั้งพระเอกและนางเอกของเราในวันนี้นะครับ วันนี้เธอทั้งสามคนนั้นใหญ่ที่สุดเป็นเจ้า คนที่เป็นเจ้านี่ไม่ใช่ธรรมดา เป็นคนพิเศษของคืนนี้ไม่มีใครจะยิ่งใหญ่ไปกว่าเธอทั้งสามคนคือเจ้าบ่าวและก็เจ้าสาว ผมเองนั้นเคยเป็นประธานในพิธีมงคลสมรสมาก็หลายงาน แต่ก็ไม่มีครั้งไหนที่จะมีบรรยากาศเหมือนกับคืนนี้นะครับ เจ้าบ่าวนั้นก็เป็นผู้ที่โชคดีที่สุดในรอบปีก็ว่าได้ วันนี้เป็นวันดีคงจะมีงานแต่งงานหลายๆคู่นะครับ ทั่วประเทศไทย เพราะเป็นวันมงคล แต่เจ้าบ่าวที่โชคดีกว่าเพื่อนวันนี้ก็คือคุณคมกฤษนะครับ เพราะว่ามีเจ้าสาวถึงสองคนด้วยกัน ก็ทราบมาเล็กน้อยประวัติเล็กน้อย เจ้าสาวนั้นเป็นฝาแฝด ตอนแรกเจ้าบ่าว ชอบกับพี่สาว แต่วันหนึ่งเจ้าบ่าวไปที่บ้านของเธอ พี่สาวไม่อยู่เหลือแต่น้องสาว เจ้าบ่าวก็ไปขอความรักอีกตัว แต่ด้วย ความรัก ของสองพี่น้องซึ่งเป็นฝาแฝด นะ เธอทั้งคู่ก็เลยปรึกษากัน ก็เจ้าบ่าวของเราเป็นคนดีคนหล่อตามที่เพื่อนได้แนะนำ เจ้าสาวทั้งสองก็แบ่งปันความรัก ให้กับเจ้าบ่าว เพราะงานในคืนนี้เราจะเห็นว่า มันเป็นบรรยากาศของ หนึ่งความรัก สองความเข้าใจความ สามัคคี และก็ที่สำคัญที่สุดคือการแบ่งปันความรักให้ซึ่งกันและกัน ต้องขอชื่นชมกับเจ้าสาว ที่ตกลงกันได้ ส่วนเจ้าบ่าวก็ต้องโดนอมยิ้มรอบๆบ้านอยู่หลายวันนะ พอเจ้าสาวทั้งสองคน ตกลงกันได้แบ่งปันความรักกัน บรรยากาศของงานคืนนี้จึงเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นพวกเรา ได้ รวมพลัง เป็นหนึ่งเดียวส่งกำลังใจมาให้กับ เธอทั้งสอง ได้ครองรักครองเรือนแล้วก็มีความสุขในชีวิตสมรส ขอเชิญทุกท่านได้ ยกแก้วขึ้นมาเพื่อดื่มเป็นการอวยพรให้กับ คู่บ่าวสาว เอาเชิญดื่มพร้อมๆกันครับ ขอให้เจ้าบ่าวและเจ้าสาวของเราในคืนนี้จงมีความสุขสดชื่นตลอดไป ใช่ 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 ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณท่านประธานเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้กล่าวคำอวยพรให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวในวันนี้นะคะทีนี้ก็จะเป็น ฝ่ายเจ้าบ่าวเจ้าสาวกล่าวขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน <laughs> ท่านประธานด้วยนะคะ ใครจะเป็นคนแรกเอ่ย เดี๋ยวนะคะ เตรียมมาพร้อมไหมคะ กี่ประโยคคะ ตื่นเต้นไหมคะตื่นเต้นมากไหมคะแต่วันนี้เราสวยเราต้องมั่นใจ ซ้อมมาหนักไหมคะ เดี๋ยวเจ้าสาวนะคะกล่าวขอบคุณแขกที่มาร่วมงานในวันนี้เชิญเลยค่ะ
เรียนท่านประธานและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ท่านมาอวยพรวันมงคลสมรสดิฉันและเจ้าบ่าวและน้องสาว ดิฉันดีใจมากค่ะที่ได้เจ้าบ่าวที่พูดน่ารักและก็หล่อ และก็ขอ ให้ท่านได้นั่งดื่มนั่งกินให้มีความสุข ถ้าหากอะไรที่ ไม่ ถูกต้องที่ ถ้าหากว่าอะไรที่ผิดพลาด เจ้าสาวและเจ้าบ่าวและเจ้าสาวคนขอ ยอมรับผิด ครั้งนี้ และขอขอบพระคุณทุกท่าน ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ซ้อมมาหนักมากแต่น่ารักมากค่ะปกติพี่แกจะตื่นเต้นแล้วก็ไม่เคยพูดที่ไหนเลย เวที ไม่ เวทีนี้เป็นเวทีแรกต่อไปเรามาดูเจ้าสาวอีกหนึ่งท่านนะพี่พรนะคะ พี่พรซ้อมมาหนักไหมคะ ปกติแล้วก่อนจะมีงานจริงสองคนได้ซ้อมด้วยกันไหมคะ ยังไม่เคยซ้อม ยังไม่เคยซ้อมโอเคค่ะขอเชิญค่ะพี่พรกล่าวขอบคุณแขกในงานเลยค่ะ
ค่ะเรียนประธานและก็แขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมที่เสียสละเวลาอันมีค่า มาร่วมในงานมงคลสมรสของเราสามคนในวันนี้ ขอบคุณประธาน ที่อวยพรให้เราสามคน เราสามคนจะนำ คำอวยพรนี้ไปใช้ในการครองรักครองเรือนตลอดไปค่ะ ถ้าหากว่า งานในวันนี้ขาดตกบกพร่องประการใด เราสามคนขอกราบ ขออภัยไว้ณที่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณเจ้าสาวเป็นอย่างยิ่งนะคะก็ต่อไปจะเป็นภาระหนักของฝ่ายเจ้าบ่าวแล้วดูจากสีหน้าท่าทางเจ้าบ่าวนี่ เต็มกระเบียดหรือว่าแบบว่า เลยใช่ไหมคะ มีความสุขมากไหมคะไม่กล้าตอบพยักหน้านิดนึงก็ได้ค่ะเพื่อลดความตื่นเต้นขอเชิญเจ้าบ่าวนะคะกล่าวขอบคุณแขกในงานค่ะ
เรียนท่านประธาน สวัสดี แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กับผม รู้สึกเป็นเกียรติและซาบซึ้งใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ทุกท่านได้สละเวลาอันมีค่า มาร่วมในงานพิธีมงคลสมรสของกับผมและเจ้าสาวทั้งสองในวันนี้ ก็ผมขอขอบคุณสำหรับคำอวยพร ตลอดจนข้อคิด ในการดำเนินชีวิตคู่ ก็ผมขอน้อมรับและ จะนำไปปฏิบัติในการดำเนินชีวิตต่อไป หากวันนี้มีสิ่ง หนึ่งสิ่งใดขาดตกบกพร่องในงาน ของผมในวันนี้ ผมขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ คำอวยพรใดๆที่แขกท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านมอบให้ ผมขอให้พรเหล่านั้นสนองตอบกลับไปยังทุกๆท่าน เป็นเท่าทวีคูณครับกับผมขอขอบคุณครับ
ก็เจ้าบ่าวคงตื่นเต้นนะคะแต่ว่า ระคนความดีใจนะคะแต่ก่อนที่จะให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวลงไปทักทายแขกด้านล่างนะคะก็มีการโยนช่อดอกไม้จากฝ่ายเจ้าสาวนะคะเพื่อที่จะได้รู้ว่าใครจะเป็นเจ้าสาวคนต่อไป ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติ สาวๆนะคะเดี๋ยวเชิญด้านล่างนิดนึงนะคะเชิญเลยค่ะใครจะรับช่อดอกไม้ ใครจะรับช่อดอกไม้นะคะเชิญด้านหน้าเลยค่ะ สาวๆเชิญเลยนะคะไม่ต้องอายค่ะดูไปได้เลยว่าใครอยากโสดอยู่บ้าง อันนี้ที่ออกมานี่โสดทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ โสดใช่ไหมคะโอเคงั้นเดี๋ยวเชิญเจ้าสาวตรงนี้เลยค่ะเชิญด้านนี้เลยค่ะ ไม่เป็นไรจับด้วยกัน ค่ะให้เจ้าบ่าวโยนใช่ไหม พี่ เจ้าบ่าวอะเจ้าบ่าวยืนด้านนี้แล้วหันหลัง ตกลงกันได้ยังคะใครจะโยนช่อดอกไม้ สองท่านคะจับด้วยกันหันหน้าเข้าหาเวทีนะคะแล้วก็โยนนะคะ เดี๋ยวฟังสัญญาณจากกล้องนิดนึงนะคะฟังสัญญาณ คือฟังจาก เสียงแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องเล็งเลยว่าใครได้ช่อดอกไม้นะคะค่ะก็ขอขอบคุณเจ้าบ่าวเจ้าสาวเป็นอย่างสูงเดี๋ยวเชิญ เดี๋ยวเราจะให้ไปหอมถึงโต๊ะเดี๋ยวเชิญเจ้าบ่าวเจ้าสาวลงมาแล้วก็ ไปกล่าวขอบคุณแขกที่โต๊ะถึงโต๊ะได้เลยนะคะเชิญเลยค่ะ